สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้มดอีพามาเบิงงัวแฝด งัวแฝดคู่แรกในอำเภอนครไทย แต่บ่ฮู้ว่าแรกแท้บ่แต่ว่าสำหรับบ้านมดนี่คู่นี้คู่แรกเลยเด้อจ้า บ่บ่เคยเห็นทางใดเฮีย น้องเกิดมือวันที่สามมกรายังบ่ได้พอเดือนเด้อเด้อ มีชื่อว่าสะใดก็น้องโกโก้กับน้องกาก้าวะนะ <laughs> อันอันโตอยู่ข้างแม่แท้ซื้อโกโก้ อันนี้ซื้อกาก้านี่ อัน โตกินนมอยู่หั่นเกิด ก่อนเนาะเกิดก่อน อันตัวนี้เกิดทีหลัง ลักษณะแตกต่างกันเลยเด้อตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่แต่เกิดมือเดียวกันนี่ เจ้าของเขาว่า เป็นวัวของคุณจิตตาพาโต เนาะ อยู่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 บึง อันนี้เขาเอิ้นน้องสักสิ้นเด้อผู้ใดอยากมาเบิงก็มาเบิงเด้อจ้ะ นี่แม่ แม่ซื้ออีเลียงว่าก็ถามซื้อแล้วนะว่าซื้ออีเลียง เป็นงัวของคุณจิตตาพาโต เวลาท้องนี่ มีลักษณะว่า ท้องแตกต่างกันกับงัวตัวอื่นเนาะ แมนนี่ <laughs> แมน อันนี้แม่เพิ่นแม่เพิ่น แม่เพิ่น นี่แม่ใหญ่อยู่ก้นเราเนี่ย ว่าขายบอลละเนี่ย <laughs> เพียมีคนมามักเข้าเนาะ เอ๊ะเขาบอกขายว่าหัวค้ำหัวคูณออกมาตั้งสองตัวเนาะ เบิ่งไหม เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อให้เบิ่งความงามเด้อ มันห่วงลูกมันบ่เนี้ยยากมาทายตั้งแต่มันออกพุ่นแล้วเราบ่ได้มีเวลาบ้างว่างมา คือกันบ่พี่น้องเบิ่งเด้อ บ่รู้ว่าอำเภอนครไทยมีทางใดแด่ผู้ใดมีผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อแต่ว่าเท่าที่ฮู้ว่าบ้านพร้าวนี่คู่แรกในนครไทยเลยละเท่าที่หมดฮู้นะ คู่แรกในนครไทย ก็เลยตื่นเต้นก็เลยอยากมาเบิ่ง อยากมาเห็นนะหัวแฟดบ่เคยเห็น นี่ ใครอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อน้องศักดิ์สินอยู่ ห่างจากบึงน้อย บึงล่วง มา บ่ไกลหลายถามเขาเหอะเขาฮู้จักเลยละหัวแฟดอะ ฮือหาเป็นที่ฮือหาของบ้านปลาซ่าน สมบูรณ์ครบถ้วนทุกประการ นี่ ให้จับพร้อมเบิ่งเด้อเด้จับหน่อยชิ ขอจับหน่อยเออนี่ให้จับเห็นบ่ อุ้ยบ่ห่วงตัวด้วย น้องไม่ห่วงตัวด้วยนะ น่ารักจังเลยนี่ ตัวนี้สมบูรณ์กว่าตัวนั้นตัวนั้นน้อยจอยเด้ แอนมาแล้ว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  เหมือนจะสะดือเป็นแพร่เนาะ บ้านหมดเอิ้นขี้กระบือก็บ่ได้เอิ้นสะดือเด้อแต่ว่าเอิ้นสะดือให้ฟังก่อน ภาษาบ้านหมดนี้ภาษานครไทยนี่ขี้กระบือก็ นี่เบิ่งไหมเบิ่งไหมพี่น้อง คือกันบ่ หมดก็ว่าคือเด้ แต่ซี่แจมกว่ากันน้อยหนึ่ง พยากเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อ อันนี้เขาเอิ้นน้องซักสิ้น มืดบ่เนี่ย นี่ เลี้ยงดีเป็นพิเศษเกี่ยวหญ้าให้กินนะ ได้ลูกแฝดอะหัวค้ำหัวคูนเขาบ่ให้ค่ายว่าพี่น้องเลย มีซ่องตัว ใครสนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งมามายามเอามาเบิ่งเอา คลิปนี้ก็
ถ้ามากินย่างแล้ว
สำนีก่อนเนาะสวัสดีจ้า